ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนชั้นม.603 จะได้มาแสดงในท้อง เรื่องแววเสียงซูค่ะ ขอติดตามรับชมได้เลยค่ะ ณ สามแยกปากหมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่นสาวสวยหมวยอึมขาววิ้งจุกรูได้เดินเล่นณที่แห่งนี้ เอาไหมนะคะตะเกียบจะ ณสามแยกปากหมาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีกลุ่มวัยรุ่นสาวสวยมวยอึมขาววิ้งจุกรูได้เดินมาเล่นณที่แห่งนี้
จากแล้วยังมียังคลาย ลุกมาก็ฮ้องเพลงทิ้งตัว
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มเด็กแว้นมาดหล่อใครเห็นเป็นต้องกรี๊ดผ่านมา ทั้งสองกลุ่มนี้เขาก็ได้ร้องเพลงจีบกันเป็นคู่ๆไป และแล้วคู่ที่เหมาะสมที่สุดเหมือนจะเป็นพระเอกกับนางเอกโตยเนาะ
โอเคโอเคแล้วเธอจะรออะไร อะไรก็ฉันแค่อยาก มา featuring กัน baby
อยู่มาวันหนึ่งคำเกียมก็ได้มานั่ง รอ ในเวลานั้นคำเอิบก็ได้ปั่นรถของที่คำเกียม
ไอ้คนจนจำต้องทนปั่นรถถีบจะไปจีบพี่น้องคนงาม พอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิ้นถามพอไปถึงไอ้ก็ฟังเอิ้นถามพี่น้องคนงาม
อุ้ยไข่มาเล่นซึ้งนี่หายอย่างม่วนขนาดต้องเตียวสไลด์บ้านลงไปพอละ ไอ้ อุ้ยไอ้เนี่ยหลอกปอเรียงเล่นซึ้งม่วนขนาดเลย ไอ้สอนเลยเล่นซึ้งห้องไอ้ก็ ไอ้อย่างไร โอ้ยอย่ามาขอน้องง่ายจะอีนี่ ไอ้ก็ได้น้องเป็นแฟนไอ้ก็ได้ น้องก็ง่ายแต่ก็ได้มายากนะไอ้ โอ้ไอ้พอหันหน้าน้องว่ามันคำแล้วนะอันน้องยืมซึ้งไอ้ไปเล่นที่บ้านนี่ก็ ไอ้น้องปีก่อนนะไอ้ ไอ้ยังกับไอ้
เช้าวัน 1 คำเกียงและคำเอิบก็ได้มานัดเจอกันที่เดิมเพื่อเล่นซึงเหมือนทุกๆวันจึงเกิดความผูกพันลึกซึ้ง
ไอ้มาไอ้มาสอนน้องเล่นซึ้งต่อดีกว่า ไอ้ยังกับไอ้
และแล้วก็ถึงเวลา และแล้วเธอก็ต้องไป ฉันก็เข้าใจที่เธอ
เนื่องจากคำเอิบได้ไปทำงานที่กรุงเทพ คำเกียงก็ได้ไปรอคำเอิบกลับมา